ที่วัดปทุมวนาราม แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีในการหลบด้วย
เขาเรียกว่าวันก่อนเนี่ยคุยออกรายการเนี่ยกับพญาไม้เนี่ยใช้คำนี้นะฮะพี่ประเด็จเนี่ยเขาบอกนั่งห้างยิง
ค่ะ
นะครับคืออยู่บนที่สูงเนี่ยนะครับ แล้วก็เล็งยิงลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็อ้างว่าเขาเป็นชายชุดดำมีอาวุธนะครับในคำสั่งก็บอกว่าไม่ปรากฏว่ามีชายชุดดำนะครับอ้าวลองว่าดู
ครับ นี่ประคำสั่งศาลอาญากรุงเทพใต้สรุปอย่างนี้ครับสรุปคำสั่งศาลอาญากรุงเทพใต้กรณีไต่สวนฮะการตายของหกศพวัดปทุมข้อที่หนึ่งที่สรุปออกมาเลยครับการตายเกิดจากกระสุนจุดสองสองสามของเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งสอช
ครับ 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 กระสุนนี้ใช้ได้เฉพาะทหารกับตำรวจเท่านั้น
ถูกต้องครับอ่าอัน
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
ที่ข้อหนึ่งข้อที่สองครับผู้ชุมนุมทั้งหกคนที่เสียชีวิตครับไม่มีคราบเขม่าที่มือเลยไม่มีความเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนนะครับหรือระเบิดดังที่สอชนั้นกล่าวอ้าง
ครับ
ต้องบอกด้วยว่าตรวจโดย
ครับ
ครับ
นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ครับ
คุณหญิงพรทิพย์อ่า
คุณหญิงด้วยถูกค่ะ
แล้วข้อที่สามที่เขามีการสรุปออกมานะครับแต่คำสั่งศาลอาญาก็บอกว่าประจักษ์พยานแวดล้อมชี้ชัดนะครับว่าไม่มีชายชุดดำ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญการพบการตรวจพบอาวุธปืนในวัดปทุมวนารามนั้นคาดว่าเป็นการใส่ความในระหว่างนั้นด้วยค่ะ
ครับ เป็นการจัดฉาก นะฮะ
แล้วมีคำหนึ่งเนี่ยที่ศาลพิเคราะห์เนี่ยนะครับ มันเป็นเวลากลางวัน
ครับ
ค่ะ
นะต่างจากกรณีที่ยิงวัดพระแก้วอะไรในตั้งกลางคืน
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่กลางวันเนี่ยคุณคุณคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
อืม
แล้วทหารจะไม่พกกล้องไม่อะไรเลยเหรอ
แล้วทหารเต็ม
ครับ
นะครับทหารจะไม่ถ่ายคลิปนะฮะทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเป็น คล้ายทหารเนี่ยเดี๋ยวไปขัดใจท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเข้า
อืม เอาใครทหารค่ะ
นะครับ เอาแค่ตรงนี้ก่อนเนี่ยนะครับถามว่า กรณีนี้คุณไม่เก็บพยานหลักฐานเก็บไว้เป็นข้อต่อสู้เลยเหรอ
อืม
ครับ
ยกเว้นเสียอย่างเดียวว่า มันมีเรื่องลับๆอะไรบางอย่างใช่ไหมเพื่อจะให้ประชาชนนี่กลัว
อืม
นะฮะเกรงเกรงต่ออำนาจรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันมีการ
ครับ
บาดเจ็บล้มตายกันไปบ้าง
อืม
อย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
ตรงนี้ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้ทางคดีเนี่ยวันนี้สิบประมาณสิบกว่าคดีแล้วเดี๋ยวคุณมูราโมโต้ก็จะตามมาเนี่ยนะครับเอ่อมันชัดเจน
ครับ
ค่ะ
กรรมการสิทธิ์เนี่ยครับไม่ต้องไปสืบหาอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าช่วยไหมคุณเรืองไกรครับ
แค่เอารายงานสิบคดีที่ศาลมีคำสั่งแล้วเนี่ยมาเขียนรายงานมันน่าจะเหมาะสม
ค่ะ
ไม่แต่ว่าทำไม
มากกว่า
ก็ตรงนี้กำลังจะถามคุณเรืองไกร
มัน ครับ
ครับ
พอดีเลยว่าประเด็นเรื่องของในพันคำกอง
ครับ
เรื่องของสมรไหมทองซึ่งไม่ตายเนี่ยแต่โดนระดมยิงเป็นร้อยกว่านัดเนี่ย
ห้า ครับ
ทำไมกรรมการสิทธิ์ไม่ออกมาสรุปในประเด็นของกรรมการสิทธิ์เลยแม้แต่ข้อเดียว
ห้า
น้องอีซ่าอย่างเงี้ย
ครับ
เด็กชายคุณากรศรีสุวรรณเด็กเร่ร่อน
สีแดง
ค่ะเสแดงเงี้ยโอ้
สีแดงก็ไม่มี
ครับ
สำคัญมาก
นะฮะในแปดข้อนี้ไม่มีเลย
อยู่ตรงไหน
แล้วเสแดงเนี่ยเป็นยศถึงพลพลตรี
ครับ
นะนายพลแห่งกองทัพไทย
นะคะ ค่ะ
นะครับ ถูกรอบฆ่านะฮะโดยกระสุนปืนความเร็วสูงแน่นอน
อืม
ท่ามกลางฝูงชนต่อหน้านะประชาชนนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปกันให้เห็นชัดๆนะครับเวลากลางวันแสก
อืม ค่ะ
ครับ
ๆกรรมการสิทธิ์มองไม่เห็นนะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ตอนที่นำตัวเสแดงไปที่โรงพยาบาลด้วยค่ะทหารล้อมเต็มจะเข้ามาเอาตัว
ไป ไป ไปหัวเฉียว
ค่ะ
ครับ
ผมก็อยู่
อืม
นะครับผมอยู่จนถึงเนี่ยเที่ยงคืนแล้วก็หลังจากนั้นก็พานะครับไปถึงโรงพยาบาล
วชิระวชิระ
วชิระผมก็อยู่
ค่ะ
ถามกันได้นะครับสบเรืองไกรไปหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปสลายการชุมนุมใต้ตึกเวิลด์เทรดวันที่สิบเจ็ดเรืองไกรก็อยู่
ก็อยู่
ครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับไอการที่ยิงกันที่พระรามสี่ตรงทางด่วนเนี่ยครับ
ครับ
ตายเนี่ยมูลรถมูลนิธิจะไปเอาเนี่ยผมก็อยู่
ค่ะ
ครับ
รถเนี่ยแล้วขับไปเอาติดไฟแป๊บๆยังไม่ได้นะต้องวิ่งเข้าไปทางไอไอไอซอยข้างๆเนี่ยนะครับไอไอข้างไอภัตตาคารจันเพญเนี่ยนะครับแล้วก็ถอยเข้าไปนะทหารถึงยอมนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับคุณเรืองไกร
ดูสิครับมันเป็นอย่างนี้
คุณเรืองไกรมองไอ้กรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับที่ออกอย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ยคุณเรืองไกรมองว่ามีนัยยะอะไรไหมมีอคติไหมหรือไม่อย่างไร
เออก็
มองยังไงฮะ
มีมาตรฐานค่ะ
มันมันมันมีนัยยะแน่นอนนะฮะผมถึงบอกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยประชาชนต้องเชื่อเสมอไปไม่ใช่การเป็นเอกสารรูปเล่มรายงานแล้วคนเขาจะรับฟังได้อย่างสนิทใจเสมอไป
ครับ
นะครับมันต้องดูรูปแบบเนื้อหาและเหตุผลด้วยว่ามันใช่อย่างนั้นหรือไม่
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะกรรมการสิทธิ์เนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับเอ่อ take side อะว่ากันตรงๆในความรู้สึกนะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือ ปกป้องรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ครับ
นะครับการทำเช่นนี้นะครับมันผิดจังหวะจากโคนอย่างมาก
อืม
นะครับคือถ้าไม่มีคำสั่งศาลในสิบคดี ปรากฏขึ้นมาเนี่ยนะครับยังพอกล้อมแกล้มได้
ยังพอฟังได้
ครับ
นะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับความรู้สึกของประชาชนโดยแค่อ้างอิงคำสั่งของศาลที่สั่งคดีแล้วเนี่ย
ครับ
โดยอ้างเรื่องที่คุณธาริศเพ็ญดิษฐ์อธิบดีนะ ดี เอส ไอ นะกำลังจะดำเนินคดีกับคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันก็ฟังไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับอย่าคิดว่าประชาชนโง่
ค่ะ
ครับ
อย่าคิดว่าผู้ผู้ดูผู้ฟังนะเสพสื่อแล้วไม่เข้าใจนะครับเขาคิดเป็นเขารู้เขาเข้าใจนะครับโดยเฉพาะระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของนักการเมืองเท่านั้น
โดยเฉพาะประเด็นนี้ค่ะน่าสนใจมากการสรุปของกสมออกมาเรียกว่าโอ้โหฟังแล้วโอ้โหเฮะเลย
ครับ อ้าวมา
ครับ
นะคะกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตที่อนุสรณ์สถานค่ะ
ดูกัน ครับ
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระบุว่าแม้สอชจะสั่งเจ้าหน้าที่สกัดกั้นขบวนของกลุ่มนปชป้องกันไม่ให้กองกำลังติดอาวุธใช้ทางยกระดับดอนเมืองโทเวใช้อาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นไปตามอำนาจของกฎหมายแต่ผลจากการปะทะกันทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตหนึ่งนายจากอาวุธปืนและมีประชาชนกับเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บถือเป็นการกระทบต่อสิทธิมนุษยชนค่ะ
โอ้โห มองยังไงครับ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สิทธิมนุษยชนมั้งสิทธิทหาร
ค่ะ
ครับ
ทหารฝั่งเดียวกันเนี่ยยังโดนยิงตาย
ค่ะ
อืม
อันนี้ศาลก็มีคำสั่งเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นะครับว่ากระสุนเนี่ยมาฝั่งจากฝั่งของเจ้าหน้าที่
พลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระ
พลทหารสองคนเนี่ยทหารสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ค่ะ อืม
อืม
ถูกเล็งยิงเนี่ยเจาะไอ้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 หมวกกัน
ค่ะ หัวเลยค่ะใช่
หมวกหมวก
นะหมวก
ทะลุ
กันน็อกนะ
เหล็กเนี่ย
เลยค่ะ
ครับ
นะอันนี้ชัดเจนนะครับอนุสรณ์สถานทุกคนก็เห็นข่าวกันหมด
ครับ
นะครับอันนี้นะครับกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะครับผมถึงบอกว่านะครับอย่าจิตใจคับแคบเลยรับฟังพยานหลักฐานให้มันรอบด้านนะครับแล้วก็อย่าไปนั่งดูว่าคนกล่าวหานี่หน้าตาเป็นไงโอ้โหนี่หน้าอภิสิทธิ์นี่น่าเกิดความเอ่อนะไม่ไม่เที่ยงธรรมอย่างเงี้ยมันไม่
ค่ะ
ครับ
สมควร
ค่ะ
อันนี้
อืม
ค่ะ
พูดกันตรงๆแนะนำกันตรงๆนะครับจะมา
โดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่านี่นะคะถือเป็นการกระทบต่อสิทธิมนุษยชนถามคำถามไปว่ากระทบต่อสิทธิมนุษยชนของใคร
ครับ นั่น
ครับ
เพราะว่าทหารยิงทหารด้วยกันเอง
สิครับ แล้วก็ศาลที่มีคำสั่งชัดเจน
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับว่าความตายเนี่ยมีสาเหตุจากอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็กลับไปดูฮะกลับไปดูเลยอย่าอย่าคล้ายๆว่าโอ้โหไม่เปิดฟังรายการอะไรอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้นะครับเราพูดให้ท่านเนี่ยนะครับมีดวงตาเห็นธรรมนะครับอย่ามีแต่ดวงตาเห็นอธรรมก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่กสมกล่าวอ้างครับกรณีการชุมนุมบริเวณรอบโรงพยาบาลจุฬา
ครับ
สภากาชาดไทยนะครับและการเข้าตรวจค้นโรงพยาบาลจุฬานะครับกสมกล่าวอย่างนี้ครับว่าทำให้ต้องย้ายผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยไปโรงพยาบาลอื่นเห็นได้ชัดว่าเป็นการกระทำที่ไม่เคารพต่อนะครับในเรื่องของการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นบุคลากรทางการแพทย์เกิดความหวาดกลัวจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ผิดหลักมนุษยธรรมครับต้องสืบสวนทางอาญาต่อไปด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้เจือสม
ครับ
นะฮะคราวคราวที่แล้วเนี่ยที่คนเสื้อแดงเนี่ยพยายามจะบุกเข้าไปนะครับก็
ครับ
มีการอ้างเหตุว่าสมเด็จพระสังฆราชอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็พี่น้องนะฮะประชาชนแล้วก็หมอพยาบาลก็ออกมานะครับเจือสมกันมากนะครับว่าอันเนี้ยจะทำความเดือดร้อนอะไรเนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ถามกันตรงๆเนี่ย อาคารสูงแถวนั้นเนี่ย มีการสั่งการให้ทหารขึ้นไปประจำการหรือไม่
ค่ะ
มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐขึ้นไปประจำการหรือไม่
อืม อืม
นะครับคำว่าทหารนี่คือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะว่ามีคำสั่งสอชชัดเจน ตัดน้ำตัดไฟตัดเสบียงตัดกำลังบำรุงครับเดือดร้อนกันหมดนะครับตัดไฟยังเพราะว่าตัดน้ำเนี่ยคนเขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ยนะครับเอาน้ำไปชำระนะไอ้ไอ้การบรรเทาทุกข์ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เลย
ครับ
นะครับไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับเพื่ออะไรเพราะต้องการปิดรักษาราชประสงค์ให้คนทำมาค้ากินหากินแถวนั้นเนี่ยนะครับเขาเขาได้อยู่ปกติสุขแต่เรื่องอย่างนั้นมันง่ายนิดเดียวนะฮะก็คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยยอมรับตั้งแต่ต้นก่อนนะประกาศยุบสภาซะมันก็จบนะฮะแล้วก็เรื่องนี้นะครับจริงๆคุณอภิสิทธิ์พูดไว้ในในที่การอภิปรายของวุฒิสภา
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นคนปิดอภิปราย อยู่ดีๆก็มาเสนอสี่ห้าข้อผมก็บอกเอออย่างนี้จบอย่างนี้คุยกันเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องการอย่างนั้นสบงสบก็เห็นด้วยแต่ไม่รู้อะไรไปโดนใจหรือไปบังคับบัญชาคุณอภิสิทธิ์ได้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยยื้อกันต่อมาจนเกิดเหตุการณ์สิบเมษายนและสิบเก้าพฤษภา
ค่ะ
ครับ
นี่คือเหตุผลนะแต่พอเกิดสองอันเนี้ย ร่มเกล้าก็ตายประชาชนก็สูญเสียพี่น้องที่ทำมาหากินก็เดือดร้อน
ค่ะ
อืม
แต่ก็หนีไม่พ้นความเป็นจริงก็คือในที่สุดก็ต้องยุบสภา
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยบุกที่โรงพยาบาลจุฬาที่พยายามจะสรุปเหตุว่าเป็นเหตุการณ์เพราะว่าคนเสื้อแดงนั้นไปบุกจนเป็นเหตุให้ต้องย้ายโรงพยาบาล
ครับ
มันมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นั้น
ฮะ
เคยนำมาเปิดเผยก็คือมีคลิปของทหารค่ะ นี่ให้ดูนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นคลิปของทหารที่นะคะที่ใส่ใส่รองเท้า
อ่า
ใส่รองเท้าคีบ
ลง
ของทางโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยลงมา
รองเท้าแตะ
อ่ารองเท้าแตะค่ะที่ด้านหน้าของตึกตึก
อ่า ใช่
ชาญอิสระ
อ่า
นะ
ครับ
ผมว่าจะไม่พูดเนี่ยนี่น้องปอยยังจำได้ใช่ตึกชาญอิสระถูกต้อง
คะเป็น ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะที่จะเป็นรองเท้าสีชมพูซึ่งใส่อยู่ในห้องพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วหนังสือพิมพ์ข่าวสดก็นำมาเปิดเผยเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นหลักๆที่ทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะให้ดูภาพนี้ค่ะ ก็คือทหารเนี่ยนะคะใส่รองเท้าคีบสีชมพูซึ่งเป็นนะคะของทางโรงพยาบาลจุฬาเพราะว่านี่หนีมาอยู่ซ่อนตัวอยู่ตรงด้านหน้าของตึกชาญอิสระ
ครับ
ครับ
จึงเป็นเหตุให้พี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยเชื่อได้ว่า มีทหารอยู่ที่บนโรงพยาบาลจุฬา
ครับ
ครับ
จะเป็นเหตุในการเข้าไปค้นและไม่ได้เจตนาที่จะ
เดี๋ยวจะเชื่อมากกว่านี้ถ้าได้ดูวิถีกระสุนที่สีแดงโดนเนี่ยนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมาจากตึกสูงแถวนั้นอะไร
อ่ะ ค่ะ อืม
ครับ
บ้างนะ
ค่ะเพราะว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้พี่น้องประชาชนเองบางครั้งเนี่ยฟังแต่ฝ่ายเดียวบางทีฟังแล้วมีความเชื่อในสิ่งที่เขาถูกถ่ายทอดมาให้ให้ฟังแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดดูจากเนื้อหาข้อเท็จจริงจะรู้ว่ามันมีหลายประเด็นละค่ะที่ทำให้พี่น้องเองก็กลัว
ครับ
ครับ
กลัวการที่จะมาบุกพังเวที
ครับ
เวทีของกลุ่มนปชที่อยู่ตรงกลางของราชประสงค์
คุณเรืองไกรวิเคราะห์ไงนะเหตุรายงานของกสมทำไมไม่พูดถึงเรื่องนะครับเขตพื้นที่ใช้กระสุนจริง
ค่ะ
ครับ
ทำไมไม่พูดถึงประชาชนนะครับที่ตายเป็นจำนวนมากแล้วถูกอาวุธสงครามนะในการที่สังหาร
ครับ อ่า
ทำไมกสมถึงไม่กล่าวถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้เลยนะฮะยกยกคำอ้างกล่าวอ้างมาเรื่องของความรุนแรงยกการอ้างกล่าวอ้างมาเรื่องของการชุมนุมที่ไม่มีความสงบเรียบร้อยแต่ไม่ได้พูดถึงหรือละเลยลืมถึงการตายของคนมากมายเป็นร้อยบาดเจ็บตั้งหลายพัน
ค่ะ
ครับก็นี่ไงครับคือ
ครับ
ลักษณะรายงานเนี่ยผมถึงบอกว่า คณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ทำรายงานครั้งนี้ครั้งแรกนะครับตอนสลายการชุมนุมเนี่ย
ครับ อืม
นะ นายกสมชายเนี่ยเจ็ดตุลาหาหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ทำ
ครั้บ
นะครับแล้วก็โอ้โหสอบเนี่ยนะสารพัดวิธีนะครับแล้วกลุ่มสวเนี่ย ที่ฝักใฝ่
ครับ
นะฝักใฝ่เช็คไฟเชียร์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับก็พยายามเหลือเกิน
ครับ
จะกล่าวหาว่าคุณสมชายเนี่ยนะครับนายกสมชายเนี่ยนะครับเป็นเป็นผู้กระทำความผิดก้าวข้ามกองเลือด
อืม
อืม
นะฮะจำกันได้นะ
จำได้ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามเหลือเกินแต่ว่าคุณเรืองไกรมาช่วยหน่อยดูหน่อยอะไรเนี่ยเอาเอาแก๊สน้ำตรงน้ำตามาให้ผมดูกลิ่นมันก็ไม่ไม่น่าจะพิสมัยเท่าไหร่
ครับ
นะครับอันนั้นศพเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็กรรมการสิทธิ์หรือว่าสวกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับ ไม่พูดถึงสารวัตรจาบเลย
โอ้โหค่ะ
นะครับว่าไอ้ที่เอารถมาแล้วระเบิดตู้มจนหลังคาระเบิดไปเนี่ยนะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องการสร้างสถานการณ์อะไรบ้างนะครับแต่พอมาถึงเรื่องนี้นะครับกับทำไปอีกด้านหนึ่ง
ปาเจโร่ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้มันบ่งบอกชัดเจนผมถึงเสนอผ่าน ไปในรายการไงว่า กล้าเอารายงานมากางต่อหน้าสาธารณะไหมว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเอาตรง
อืม ค่ะ
ครับ
นั้นพอ
ใช่
อืม
คุณบ็อกเก็ตแล้วจะเห็นอะไรอีกเยอะนะครับเชื่อได้เลย
ค่ะ แล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่งนอกจากจะใส่รองเท้าแตะตรงด้านหน้าตึกชัยอิสระแล้วนะคะอันนี้อยู่ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลจุฬาเองเลยค่ะ
ครับ ฮะ
ครับ
ฮะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะคะ
ครับ
ใส่รองเท้าแตะจากโรงพยาบาลค่ะสีชมพูค่ะลงมาอยู่ที่ลานจอดรถนะคะของโรงพยาบาลจุฬาเอง
ครับ
นี่บันทึกโดยมติชนออนไลน์ค่ะ
ฮะ
นะคะออกอากาศเห็นไหมคะช่องจอดรถฉุกเฉินค่ะ
ครับ
คืออันนี้แหละที่ทำให้เห็นว่าประชาชนเชื่อได้ว่ามีทหารอยู่ที่
ตัดต่อหรือเปล่า
โอ้อันนี้ภาพนักนักผู้สื่อข่าวเป็นคนถ่ายไว้ได้
เขาก็จะอ้างที่ภาพตัดต่อเห็นไหมฮะคือคือมันอ้างได้เรื่อย
<laughs> ค่ะ
นะครับพวกนี้นะครับผมถึงบอกว่า สันดานเนี่ยนะครับจะเอาแต่นะครับอำนาจทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงวิถีทางของประชาธิปไตยกันเลยหรือ
ค่ะรวมถึงทางด้านคุณอมราเองสรุปเฉพาะส่วนของนปชนะคะลืมไปว่าครั้งหนึ่งพันธมิตรเองเนี่ยเคยบุกไปละเมิดสิทธิสื่อ
ครับ ครับ
ที่เอ็น บี ที แต่ยังไม่เคยมีการสรุป
มีคนตายด้วยไหม
อ่ะ